สวัสดีครับท่านผู้ชม ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ กับข้าววันนี้แกงปลาย่างครับ แกงปลาย่างใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอม น้ำปลาผงปรุงรส อันนี้ไม่ใส่ปลาร้าครับ แกงแบบบ้านๆแบบดั้งเดิม อันยองฮาคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกท่าน กินข้าวตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเป็นเมนูอะไรครับมาดูกัน เมนู ต้มปลา ต้มปลาใส่มะเขือเทศ มะขามเปียก ต้มแซ่บๆวันนี้ต้มปลาครับแตงกวา ผักวันนี้ ไม่มีเจียววันนี้กินแบบง่ายครับ ชีวิตง่ายๆในเมือง กินแล้วก็ทำงานทำงานแล้วก็กิน วันนี้รอน้องเหมียว น้องเหมียวยังไม่เห็นมาครับวันนี้ แล้วแต่วันของเขาครับ บางวันก็มา บางวันก็ไม่มา เป็นแมวจร ที่มาขออาหารตอนเที่ยงๆชอบพูดภาษาเกาหลีไม่ใช่ ชอบฟังภาษาเกาหลี น้องเหมียวครับ น้องเหมียวน่ารัก เนื้อปลาขาวๆอร่อยอร่อยครับ ปลานิล แซ่บๆนัว รสชาติกลมกล่อม น้ำต้มแกงก็เปรี้ยวๆครับ น้ำใส่ใบมะกรูดตะไคร้ครับหอมๆครับร้อนอยู่ ใส่กล่องมายังร้อนอยู่ครับ ส่วนก้างที่เหลือก็เอาไปให้น้องเหมียวอยู่ข้างกำแพงครับ มีอีกสองตัว ชื่อว่าจีซอนแล้วก็จีบอม สองตัวนี้ไม่กล้าข้ามเดนมาครับ เพราะว่ากลัวกันครับ คนละพื้นที่ แมวจร ต้มปลาก็อร่อยครับ สดน้ำกินกับข้าวไรเบอรี่ครับ วันนี้พริกเกียวไม่มีครับ แล้วแต่วันก็มีครับ บางวันก็มีลาบปลา บางมีก็มี ต้มปลาลาบปลาคลุกเคล้ากันไปครับคลุกเคล้ากันไป รอน้องเหมียวนานแล้วนะ ยังไม่มา เกลือเทศเปรี้ยวครับ ชอบทานกันครับ กินเสร็จแล้วก็ อ่านภาษาเกาหลีครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปทำงานครับ แต่อ่านไปดูซีรีส์ครับ ดูละคร ดูแล้วก็สนุกดีครับ ละครไทยก็ดูเหมือนกันครับ เพิ่มความรู้ครับ เนื้อขาวๆอร่อยครับ ต้มปลา แซ่บๆด้วยกันครับวันนี้ กินข้าวครับต้มปลาหัวปลา ปลาในเมืองก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับตลาด ตลาด กรุงเทพครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ซื้อมาทีเยอะๆก็มา ทำไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ บางวันก็เอามาต้มบางวันก็เอามาปิ้งครับ บางวันก็เอามาลาบ แซ่บๆกันครับเมนูปลาเมนูเด็ดเมนูอร่อย แซ่บๆด้วยกันครับ ต้มปลาวันนี้อร่อยอร่อยครับอาจูมาชิซอโยอร่อยมาก อร่อย มาชิซอโย แซ่บๆกันครับ ใส่มะขามเปียก เปรี้ยวๆ แซ่บๆครับต้มปลา รอน้องเหมียวนาน แล้วนะ จะมาไหมครับ น้องเหมียวจะมาไหมโคยังงี อ้าวมาแล้วครับ มาเกือบนาทีสุดท้าย เกือบไม่ได้กินครับ <laughs> ต้อนรับน้องเหมียวด้วยก้างปลาครับ รอนานมากกว่าจะมาถึงได้ แซ่บครับน้องเหมียวก็แซ่บคนก็แซ่บ มองซ้ายมองขวาแล้วค่อยกิน กินแล้วก็ไป ไปไปมามาครับ อ้าวเอาเนื้อไป แบ่งเนื้อให้ ยังไม่กล้ากินครับ เขายังมี ผับมอกซอกินข้าวหรือยัง ไม่กินข้าวเลยกินปลาครับ มาช้าก็ต้องรีบกิน เดี๋ยวทำงานก็ไม่ได้กินครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ชีวิตน้องเหมียว
ขอบคุณครับ